สวัสดีค่ะ วันนี้จุ๋มซุปเปอร์มัม จะพามาเที่ยวที่ตลาดพลู และวันนี้ตลาดพลู มีคนคึกคักมากเลยค่ะ ตลาดพลูเนี่ยเป็นตลาดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่นะคะ ก็มีชุมชน ชาวไทย ชาวมุสลิม แล้วก็ชาวจีนจับจองที่จะอยู่แถวนี้กัน แต่ส่วนมาก บริเวณนี้จะเป็นชาวจีนซะมากกว่านะคะ เก่าแก่มากหลายร้อยปีเลย แล้วก็ด้านหลังที่เห็นนั้นเป็น สถานีรถไฟตลาดพลูนะคะ ซึ่งไปสุดปลายทางที่มหาชัยนะคะ แล้ว เมื่อสักครู่นี้ รถไฟก็เพิ่งผ่านไป เดี๋ยวเดี๋ยวจุ๋มจะพาไปดูนะคะว่าที่เนี่ย มีอะไรขายบ้างของกินทั้งนั้น ส่วนมากจะอร่อยอร่อยด้วย แล้วก็ ขึ้นชื่อเลย แล้วก็มีแฟรนไชส์ขึ้นมากมายในในห้างนะคะ มีทั้งของคาวของหวาน เราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรกินกันบ้าง ไปไปกันเลยค่ะ
ทำไมถึงเรียกว่าตลาดพลูล่ะคะ ขณะที่ศูนย์กลางการค้าของชาวจีนฝั่งพระนครมีสำเพ็ง ฝั่งธนก็มีตลาดพลูนี่แหละค่ะ ที่ยืนนานและยืนยงมาจนถึงปัจจุบัน ในอดีตย่านนี้ย่านตลาดพลูแห่งนี้นะคะ คือปลูกพลูมากจนกลายเป็นที่มาของชื่อว่าตลาดพลูค่ะ ตั้งแต่รัชกาลที่สี่จนถึงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ เป็นช่วงเวลาที่มีคนจีนอพยพเข้ามายังสยามอย่างต่อเนื่อง และชาวจีนบางส่วนเนี่ยพากันตั้งถิ่นฐานในย่านตลาดพลู ทำให้การค้าในพื้นที่นี้เติบโตกลายเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในฝั่งธนค่ะ ที่ใครๆก็ต้องเดินทางมาจับจ่ายซื้อของนะคะ ด้วยมีของอุปโภคบริโภค สมบูรณ์มากมายที่ผลิตทั้งในประเทศและจากเมืองจีนนะคะ ดังหลักฐานสมัยรัชกาลที่ห้าที่อธิบายว่าแหล่งปลูกพลูสำคัญคือย่านบางไส้ไก่และย่านบางยี่เรือ และจุ๋มกำลังจะพาไป ดูตลาดพลูว่ามีอะไรขายกันบ้างนะคะ ในขณะที่จุ๋มกำลังถ่ายทำเนี่ยมีรถไฟขบวนรถไฟมาพอดี ขบวนรถไฟเนี้ยเอ่อจะ ต้นสายอยู่ที่วงเวียนใหญ่แล้วก็ไปสุดปลายทางที่แม่กลองนะคะ ก็จะวิ่งเป็นเวลารู้สึกว่าจะประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งรถไฟก็จะหมดขบวนจะไม่มีการวิ่งแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น street food ที่สามารถเดิน ทั้งสองฝั่งข้างข้างข้างของทางรถไฟนะคะ แล้วก็มีตามตรอกซอกซอยก็จะเป็น ถนนของของกินหรือว่า street food นั่นเองนะคะ ทีเนี้ย ร้านที่เห็นอยู่นี้ก็ ก็จะเป็นแนวขายของหวานนะคะ ก็จะมี ไอติมนะคะ แล้วก็บัวลอย หลายอย่างเลยค่ะที่ขาย ก๋วยจั๊บตลาดพลูกระเพาะปลา ล้วนแล้วแต่เป็นของกินที่ หลายท่านที่จะชื่นชอบหลายสไตล์นะคะ ก็หา รับประทานได้ตามสไตล์ที่ตัวเองชอบ ที่ตลาดพลูแห่งนี้นะคะ บางร้านก็เปิดตั้งแต่สายๆ แต่พอบ่ายๆเย็นๆก็จะปิดแล้ว เพราะว่า อ่า บางอย่างก็ขายดีขายหมดเร็ว อย่างเช่นพวก เอ่อ ขนมหวานตลาดพลูอะค่ะ แต่บางร้านก็จะเปิดตั้งแต่ช่วงเย็น จนถึงดึกๆตีหนึ่งตีสองที่เขาเรียกว่าตลาดโต้รุ่งอะค่ะ เป็นพวก night market แต่ตลาดส่วนมากเลย ร้านค้าส่วนมากเลยจะตั้งกันตอนเย็นนะคะ เพราะว่าเน้นเป็น แนวที่ว่าให้เดินหาซื้อ คือแดดร่มลมตกอะค่ะ ก็จะเริ่มขายกัน แดดจะได้ไม่ร้อน แล้วก็เน้นขายตอนกลางคืน ยิ่งหัวค่ำจนถึงดึกอะค่ะ คนก็จะคลาคล่ำเข้ามาเยอะแยะ อย่างร้านที่เห็นนี้เป็นดูสิคะคิวยาวมากเลยค่ะ เป็นกระเพาะปลาในบ๊วย มีชื่อเสียงมากเลยนะคะ ร้านเนี้ยเปิดไม่ไม่เย็นมากนะคะ แต่พอสักสักประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งก็หมดแล้วค่ะ แล้วคิวก็ยาวมาก แล้วร้านนี้คือร้านสุนีข้าวหมูแดงนะคะ ร้านเนี้ย ขายไม่ต่ำกว่าเกือบเกือบหกสิบปีนะคะ เพราะว่าตั้งแต่จุ๋มเกิดมาเนี่ย ก็คือได้ทานร้านนี้แล้วคุณแม่ซื้อมาให้ทาน ก็คิวยาวเหมือนกันค่ะ ร้านสุนีข้าวหมูแดงเนี่ย ขาย กับตลาดอยู่คู่กับตลาดพลูมานาน เรียกว่าตั้งแต่ก่อตั้งตลาดใหม่ๆเลยก็ว่าได้ ส่วนที่เห็นนี้คือเป็นบะหมี่ตรงเล้งนะคะ เสน่ห์ของเขาคือบะหมี่เนี่ยเขาทำเองค่ะ เส้นเหนียวนุ่ม ผสมแบบไข่แดงอะค่ะ เน้นๆ เขาทำยังไงก็ไม่ทราบค่ะ ร้านนี้ก็คนยาวเหมือนกัน แล้วก็ปลาหมึกปิ้ง อันนี้ก็จะแนวแนวเป็นรถเข็นนะคะ มีขนมหวาน แต่ขนมหวานตรงเนี้ย ยังไม่ใช่ signature นะคะ signature ของ ที่นี่จะเป็นร้านขนมหวานตลาดพลูที่เห็นด้านหลังนี่นะคะ เดี๋ยวจุ๋มจะพาเดินไปดูนะคะ แต่ตอนนี้ เราดูตรง ริมริมริมทางก่อนว่ามีอะไรขายบ้าง ก็จะมีไส้กรอก มี ปลาหมึกย่างนะคะ ที่ว่า ยิ่งสูงยิ่งแพงอะค่ะ เนี่ย ส่วนตรงเนี้ย ถัดจากร้านปลาหมึกนี่ไปเนี่ยแหละค่ะ ที่เห็นนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ร้านเนี้ยเป็นร้าน ขนมหวานตลาดพลูเจ้าเก่าก็คือไม่มีสาขานะคะ ที่นี่เป็นที่นี่ที่เดียว แล้วร้านเนี้ยจะเปิด สักสายๆค่ะ ประมาณ สิบโมงเช้านะคะ ประมาณบ่ายสองก็หมดแล้วค่ะ แล้วที่เนี่ยก็ต้องหยิบบัตรคิวเห็นไหมคะ บัตรคิวที่เห็นตรงขวามือเนี่ยแหละค่ะ ใครที่จะมาซื้อลูกค้าที่จะมาซื้อเนี่ยหยิบบัตรคิว แล้วก็ยืนต่อแถวก็จะมีที่นั่งให้คอย แต่ว่าที่นั่งอะไม่เยอะ สักประมาณไม่เกินบ่ายสองหมดแล้วค่ะร้านนี้ ต้องอดทนหน่อย อ่า ส่วนร้านนี้ที่เห็นปลาหมึกปิ้งเนี่ยไม้โตๆนะคะ อร่อยมาก ซีฟู้ดน้ำจิ้ม โอ้โห รสเด็ด แล้วเดี๋ยวจุ๋มเนี่ยพาข้ามมาอีกอีกฝั่งถนนเล็กๆนะคะ ถนนตรงเนี้ยจะเป็นใต้สะพาน คือใต้สะพานตลาดพลูเลยค่ะ ที่เห็นเนี่ย ก็จะมีเอ่อของกินหลากหลายเลย ทั้งเนี่ยของดอง ทั้งของคาว ของหวาน ทั้ง ร้านเอ่อของยำ นะคะ ที่เห็นข้างบนที่เป็นเพดานนั่นแหละค่ะ นั่นคือสะพานข้างบนนะคะ สะพานตลาดพลู เป็นสะพานที่รถวิ่งข้ามไปข้ามมานะคะ แล้วร้านค้าตรงนี้ก็จะอยู่ใต้เป็นในส่วนของใต้สะพานนะคะ ก็ตรงนี้เห็นไหมคะตอม่อสะพาน ก็จะเดินได้เรื่อยๆอะค่ะ ของกินเยอะแยะ ทั้งน้ำปั่นผลไม้ จริงๆ โอ้โห มีหลายอย่างมากเลยค่ะ อันนี้ก็หมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะเจ้านี้ก็ขึ้นชื่อมากเลยนะคะ คือน้ำจิ้มเขาอร่อยอะค่ะ แล้วนอกจากอาหารไทยก็จะมีอาหารเกาหลีก็มีนะคะ แนวแนวเนี่ยข้าว ข้าวหน้าไก่เกาหลี หน้าหมูเกาหลีนะคะ อ่า เดี๋ยวจุ๋มจะพาข้ามตรอกไปอีก อีก อีกตรอกหนึ่งนะคะ แต่ยังไม่พาข้ามไปอีกฝั่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมี เอ่อ ของกินเยอะแยะเหมือนกัน อย่างก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านเนี้ยนะคะ คนเยอะเหมือนกันค่ะ ร้าน อ่า นายยงฮุย ร้านนี้ก็ทั้ง อ่า พวกไรเดอร์ก็มาซื้อเยอะนะคะ ก็คือออเดอร์เขา ตลอดมีตลอดเลยค่ะ ร้านนี้ก็เห็นทีไรก็ลวกเส้นตลอด แล้วส่วนอาคารที่เห็นฝั่งตรงข้ามเนี่ยแหละค่ะ เป็นร้านตัดเสื้อผ้าก็เก่าแก่มาก ก็สัก เจ็ดสิบแปดสิบ ปีได้ค่ะ จนคุณลุงที่ตัดเนี่ยแก ตาเริ่มมองไม่เห็นแล้ว แกเริ่มจ้างลูกจ้างหลายคนมา มาตัดนะคะ ตอนนี้ก็ยัง ยังเป็นฝั่งนี้อยู่นะคะ กระเพาะปลาร้านนี้ก็น่าทาน ก็เก่าแก่ นี่ก็จะเป็นอีก ตรอกอีกซอยนึงเล็กๆนะคะ เป็นซอยย่อย ซอยนี้ก็จะมีขนมหวาน มีก๋วยเตี๋ยว มีของคาวเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจุ๋มจะพา ข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ คือข้ามไปฝั่งถนนเลย ส่วนกุยช่ายตลาดพลู เอ่อ ขอบอกก่อนนะคะ ว่ากุยช่ายตลาดพลูเนี่ย จะมีหลายเจ้ามากเลยนะคะ มีทั้งแบบนึ่งแล้วก็แบบทอดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจุ๋มจะพาข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ เป็นฝั่งของศูนย์อาหารตลาดพลู เนี่ย อ่า จุ๋มพาข้ามถนนมาแล้วนะคะ เดินข้ามมาปุ๊บ เรามาสตาร์ทกันตรงร้านแรกของฝั่งนี้ที่เห็นก็จะเป็นแนวแนว เป็นแนว เอ่อ ยำนะคะ พวก แนวส้มตำอะค่ะ แนวอาหารรสจัดรสแซ่บ ฝั่งศูนย์อาหารนี้ก็มีหลากหลายเหมือนกันนะคะ มีเนี่ย ข้าวมันไก่ มีก๋วยเตี๋ยว ก็เยอะค่ะ คืออาหารเรียกว่า มันเยอะจริงๆอะค่ะ จน จนบรรยายไม่ถูกเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ภาพเล่าเรื่องแล้วกันนะคะ อ่า อย่างเนี้ย ข้าวต้มทรงเครื่องเนี่ย ก็ เยอะ เยอะมากเลยค่ะ เครื่อง ดูแต่ละร้านนะคะ อย่างนี้ร้านน้ำเต้าหู้นะคะ น้ำเต้าหู้ก็ร้านนี้ก็ขายดีเหมือนกัน เครื่องก็เยอะ แล้วก็ เดี๋ยวถัดไป เดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นร้านกุยช่ายทอดที่คิวยาวเหมือนกันนะคะ คิวเรียกว่ายาวตลอดเลย อันนี้ร้านย่งฮุยก๋วยจั๊บน้ำใส ร้านนี้ก็รสเด็ดค่ะ ฮอตพริกไทยมาก ให้พริกไทยเยอะมาก จุ๋มเคย ซื้อทานตอนนั้น โอ้โห อากาศก็ร้อนตอนนั้นคือซื้อก๋วยจั๊บร้านเมื่อสักครู่ค่ะ นั่งทานตอนหน้าร้อน อากาศก็ร้อนแล้วพริกไทยก็ร้อน นั่งนี่เหงื่อตกเต็มเลยค่ะ อันนี้เป็นร้านขนมปังนึ่งไส้ต่างๆนะคะ ก็น่าทานมากเลยค่ะ มี มีไส้หวานไส้สังขยา ไส้บลูเบอร์รี่ เนย นม โอ้ยเยอะแยะไปหมดนี่ค่ะ กุยช่ายร้านนี้เลยค่ะ คิวยาวมาก น่าจะอร่อยนะคะ จุ๋มก็ยังไม่เคยซื้อทานแต่ดูจากคิวแล้วน่าจะอร่อย ทอดกรอบๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านไก่ทอดนะคะ ถัดมาจากร้านกุยช่ายเมื่อสักครู่ บรรยายไม่หมดเลยค่ะ ไก่ต้มน้ำปลา คืออย่างที่บอกค่ะ เป็นแนวสตรีทฟู้ดที่ คือเลือกทานไม่เรียกว่าทานวันวันละร้านวันละร้าน สองเดือนก็ไม่น่าจะหมดนะคะ ตรงนี้ หลากหลายตะการตามากเลยค่ะ อันนี้ก็อะไรอะยำไก่แซ่บตลาดพลู ถัดไปก็จะเป็นอ่าโคโรร้าน อ๋อซูชิยามิ อันนี้ก็จะเป็นร้านซูชิ อ่าอยู่ในท่ามกลางร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะ ของฝั่งศูนย์ อาหารนะคะ อันนี้ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ กุ้งดองตลาดพลู อ๋อ นี่มีทั้งกุ้งทั้งกั้งเลยค่ะร้านนี้ เห็นแล้วก็ น่าทานค่ะ เขาดองแบบดองเค็มดองน้ำปลาเห็นไหมคะ มีทั้งกุ้งทั้งกั้ง อันนี้ก็ข้าวหมกไก่นะคะ มีมะพร้าวปั่น ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทรงเครื่องสยามนะคะ แล้วก็ยำแซ่บหลาย แนวยำแนวก๋วยเตี๋ยว อันนี้จุ๋มก็จะพาข้ามตรอกอีกตรอกหนึ่ง แต่ก็ยังอยู่ฝั่งเดิมนะคะ เดี๋ยวจะพาไป ฝั่งใต้สะพานของอีกฝั่งนึงนะคะ อย่างร้านนี้ร้านซ้ายมือเนี่ยค่ะ ที่มีไรเดอร์เปิดออกมาเมื่อสักครู่อ่ะ ก็คือเป็นร้านตัดเย็บเสื้อผ้าที่จุ๋มบอกว่าไม่ไม่ความเก่าแก่ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบแปดสิบ ปีแล้วค่ะ อันนี้มองจาก ฝั่งนี้ไป อันนี้คือใต้สะพานแล้วนะคะ แต่เป็นใต้สะพานของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย บนเพดานที่เห็นข้างบนเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นสะพานที่รถวิ่งไปวิ่งมา นี่ขนมถังทองนะคะ สมัยก่อนตอนจุ๋มเด็กๆเขาเรียกว่าขนมถังแตกค่ะ เขาไม่เรียกถังทองแบบนี้หรอก ที่เรียกว่าขนมถังแตกคือเมื่อก่อนคนที่ไม่ค่อยมีสตังค์อะค่ะ ซื้อไอเนี้ยขนมถังแตกกินนะอิ่มเลยค่ะ เมื่อก่อนชิ้นละบาทเดียวกินจนอิ่มตื้อเลยเดี๋ยวนี้ สิบบาท ครึ่งหนึ่งครึ่งชิ้นนะคะ อันนี้ก็ขนมแป้งจี่ อ่า ทอดมันปลากราย นี้ก็โอ้ยอร่อย หนุบๆนุ่มๆนะคะ มีปลาทอดกรอบๆ ปลาหมึกปิ้งเจ้านี้ค่ะ แนะนำเลยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเขารสเด็ดมาก แล้วก็ปลาหมึกเขาตัวใหญ่ๆ ไม้โตๆค่ะ มีให้เลือก โอ้โห แบบจะกินส่วนไหนอะค่ะ ทั้งหนวดทั้งตัว คือไม้เบ้งๆเลยค่ะ อันนี้จุ๋มก็หิวแล้ว ขอโซยแวะโซยกระเพาะปลาก่อนนะคะ ก็สั่งกระเพาะปลากับปลาหมึกปิ้งร้านเมื่อสักครู่ละค่ะ โซย โอ้โห อร่อยฟินมากเลยค่ะ พอทานแล้วยังไงล่ะคะ รสจัดเผ็ดด้วย ปลาหมึกปิ้งที่ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยค่ะ พอเผ็ดก็ต้องไปหาซื้อน้ำหวาน เอ่ยน้ำปั่นเนี่ยแหละค่ะ ทานดับ แต่ว่าก่อนที่ไปซื้อน้ำปั่นก็ขอทานไอติมไข่แข็งก่อนนะคะ แก้เผ็ดก่อนค่ะ ไอติมไข่แข็งตลาดพลูก็มีชื่อ มีชื่อเสียงมากๆเลยค่ะ อ่า เนี่ยเห็นไหม พอเผ็ดแล้วก็ต้องหาน้ำทาน ก็ขอเป็นน้ำมะพร้าวปั่นแล้วกันค่ะ ที่ทานง่ายหน่อย แล้วก็สดชื่นหวานชุ่มคอของร้านน้าหนวดนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ หวานหวานมันๆ หอมด้วยค่ะ สดชื่นมาก แล้วก็นะคะ อย่างไรก็ดี ย่านการค้าเก่าแก่อย่างตลาดพลูเนี่ย ถึงแม้ปัจจุบันจะไม่ได้ขายพลูแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้สูญสิ้นไปกับปรับเปลี่ยนไปสู่ตลาดขายอาหารที่เป็นต้นทุนเดิมของชาวตลาดพลูนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชุมชนชาวจีนที่ยังสามารถธำรงเอกลักษณ์ แล้วก็ความเป็นชุมชนชาวจีน แล้วก็กลิ่นอายของความเป็นตลาดพลูในอดีตไว้ได้เช่นเดิมค่ะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบการรับประทานอาหารแนวแนว street food นะคะ แบบโต้รุ่งนะคะ แถมยังได้สัมผัสกลิ่นอายของวัฒนธรรมของตลาดชุมชนชาวจีน และเป็นตลาดที่ไม่เคยหลับนะคะ ยังคงเปิดต้อนรับผู้มาเยือนสายกินทุกวันไม่มีวันหยุด ฝากตลาดพลูแห่งนี้ไว้ในตัวเลือกนะคะ ไว้ในใจอีกสถานที่หนึ่งนะคะ และก่อนจะจบคลิปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ เป็นกำลังใจให้จุ๋มได้ผลิตคลิปดีๆออกมาให้ชมกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย